สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ เช้านี้มาเทรดกันนะครับ กับ IQ Option นะครับ เช้านี้อัตราการจ่ายอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช้านี้นะครับจะใช้เทคนิค SMA สาม ตัด SMA ห้า นะครับ มาดูว่าคู่เงินคู่ไหนจะเข้าเงื่อนไขไหมนะครับ เช้านี้นะครับ มาดูซิ เจ บี พี ตัวนี้อยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ SMA สาม ไม่ตัดนะครับ แต่อยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่ แต่คิดว่าน่าจะเลยแล้วแหละ ตัวนี้ ยู เอส ดี ยังไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ยู เอส ดี รอไปก่อน ยู เอส ดี เจ พี วาย ก็รอไปก่อนนะครับ ตัวนี้ ยู เอส ดี แซด เอ อาร์ ตัวนี้น่าจะอยู่ในเทรนขาลง ตัวนี้น่าจะโอเคนะครับ รอให้แท่งที่สองจบก่อน ว่าเขาจะจบยังไงนะครับ โอเค รอนะครับ รอจังหวะ โอเค รอดูนะครับว่าจะผ่านไหมเช้านี้ สี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับ น่าจะรอดนะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเทรดนะครับกับ IQ Option ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ตามลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ข้างล่างนะครับ ใต้คำอธิบายข้อข้อคิดเห็นนะครับสำหรับการโหลด IQ Option นะครับ เรามีเทรดทดลองให้นะครับ จนเกิดความชำนาญก็สามารถฝากบัญชีจริงเข้าในเข้าเทรดได้นะครับ ฝากขั้นต่ำสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เทรดต่อครั้ง สามสิบห้า บาทต่อครั้งนะครับ ก็ไปสมัครกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปคำคำอธิบายนะครับ ตัวนี้ไม่ผ่านนะครับ ไม้แรกไม่ผ่านนะครับรอดูไม้ที่สองนะครับ รอดูตัวนี้ไม้ที่สองรอเขาเขาเขาจะวิ่งขึ้นไหม โอเค นะครับรอจังหวะ สี่สิบสามวินาทีนะครับ คิดว่าน่าจะแก้มือได้นะครับไม้นี้ นะ ดูซิเขาจะจบยังไงนะครับ เจ็ดวินาที โอเคนะครับตัวนี้ ถือว่ารอดรอดนะครับ ตกไม้ที่สองไม้แรกไม่ผ่านแต่ไม้ที่สอง ผ่านนะครับก็ถือว่าเสมอกันนะครับสำหรับเช้านี้